มา
ซูมอะไรอ่ะ ขนจมูกเปล่า
เฮ้ย
เก็บก่อน
มานะ
แป๊บนึงได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้า อ่ะ insert รอสักครู่นะจ๊ะ
ข่าวสดไม่ทำการบ้านอีกแล้ว
ถ่ายรูปไปก่อนนะครับถ่ายรูปไปก่อน
ข่าวสดไม่ทำการบ้านเลยโห
ตาก็ไม่ดีด้วยครับ
สองคนก็มีแต่ต้องพี่ออฟลูกสองคนลูกต้องพี่ออฟไปอีกหนึ่งสองเก่งมาก
mini heart เลยไหม mini heart
ไอ้บ้องทำนี่อะไร
เสร็จแล้วขอกล้องพี่ด้วยค่ะกล้องพี่นะคะนี้นะโอเคอีกทีนะคะ
ตรงนี้หน่อยครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไปแล้ว เดี๋ยวไปงานต่อก็ไลฟ์ตามได้ไหม ก็ไลฟ์ตามได้ไหม
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเริ่มแล้วนะ
ได้ค่ะพี่อา
อ่ะเริ่มเลยค่ะพี่ๆเดี๋ยวไปอีกรอบนึงค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะ พูดถึง
ตัวแทนหมู่บ้านเหรอพี่
ตัวแทนหมู่บ้านอีกแล้วนี่วันนี้เป็นนักร้องนำ
โอเค
อ่ะพี่การ์ดต้องบอกว่าเป็นการหวนกลับมาในรอบเกือบ10 ปี
ครับ
วงการวายอีกครั้งเป็นไงบ้างสำหรับตัวเราเอง
ครับก็จริงๆการมารับซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้การไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะเป็นวายหรือไม่วายการเป็นคนที่ชอบซีรีส์อยากกลับมาเล่นซีรีส์นานแล้ว ใช่ครับซึ่งการก็ไม่ได้เล่นซีรีส์มานานมากครับก็คิดถึงมาก
กับบทบาทกับอะไรเงี้ยในเรื่องเนี้ยมันก็คือมีความแตกต่างหรืออะไรเงี้ยแล้ว
ก็แตกต่างครับก็ตอนแรกที่ได้รับบทนี้มาอ่านนะครับก็รู้สึกว่าแค่อ่านเราก็สนุกแล้วเพราะฉะนั้นเรายิ่งเรารู้สึกเราสนใจแล้วยิ่งโปรเจกต์มันเป็นโปรเจกต์ที่แบบ เคยดังที่จีนมาก่อนอะไรเงี้ยซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจครับเราก็เลย
คาดหวังยังไงบ้างเพราะว่าเราก็แบบแฟนคลับที่จีนที่อะไรเงี้ยก็แบบพอปล่อยข่าวไปอะไรอย่างเงี้ย คนก็คาดหวัง
คาดหวัง
กดดัน
กับตัวละครนี้ใช่ไหม
ใช่กดดันไหมสำหรับเรื่องนี้
กดดันไหมอะครับก็นิดนึงครับเพราะว่าซีรีส์จีนมันดังมากแล้วเขานักแสดงเขาทำไว้ดีมาก ครับก็นิดนึงครับแต่ก็ คิดว่าของเรามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับที่ มันก็มีความคล้ายแหละแต่ว่ามันก็มีเส้นเรื่องที่อาจจะแบบว่า
ความของไทยนะครับ
ของไทยใช่ปรับให้เข้ากับวัฒนธรรมไทยอะไรมากขึ้นแต่คิดว่าความสนุกทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม
คือเนื้อหาจะไม่ได้เหมือนต้นฉบับ100%ใช่ไหม
ต้นฉบับ 100% ไหมหรอ ก็เส้นเรื่องก็
เส้นเรื่องมันคิดว่า ค่อนข้างจะ 100%ครับแต่ว่า พวก ซีนหรือว่าเหตุการณ์บางอย่างเราอาจจะไม่ได้เหมือนไปทุกเหตุการณ์อะไรเงี้ยใช่
ก็คือปรับให้เข้ากับ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ
เวอร์ชันของเราใช่ไหม
ใช่
ทำกันบ้านดูเวอร์ชันจีน
มีมานิดหน่อยอะครับใช่แล้วก็ไปดูกัน
ใช่ดูมานิดหน่อย
เราได้คุยกันแบบว่าแบบรีเมคเนี่ยมันจะมากับความแบบว่ากระแสดราม่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่รู้กันอยู่แล้วนะใช่แต่ว่ามันพอเป็นเรื่องที่ remake มามันก็จะมีข้อเปรียบเทียบว่าเราต้องคนเขาอาจจะคาดหวังกับหรือชอบกับเวอร์ชันเดิมอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำในเวอร์ชันของเราให้ดีที่สุด
สำหรับตัวกัสเองก็ได้อ่านบทแล้วก็รู้สึกว่าคืออย่างที่บอกครับแค่อ่านก็สนุกแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันจะออกมาดี
ใช่ เฮ้ยแต่สนุกสนุกจริงครับ
ใช่ครับ
เอออ่ะอย่างตัวแม็กเนี่ยแบบมันเป็นการพลิกบทบาทของเรา
สนุกจริง
ที่มาอยู่ในเข้าสู่วงการวายอะไรเงี้ยมันยากไหม
ใช่ สำหรับแม็กยากไหมก็ยากนะครับมันก็เป็น challenge หนึ่งในชีวิตเพราะว่าแม็กก็ไม่เคยเล่นซีรีส์วายเลยแล้วก็ไม่แทบไม่รู้เลยดีกว่าว่ามันต้องแบบว่าเล่นยังไงหรือว่าทำยังไงกับแบบชายๆอะไรเงี้ยใช่แต่ว่า
อืม
เราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ปรับตัวไปอะไรเงี้ยใช่
ได้ขอเคล็ดลับจาก พี่ชายไหมแบบอะไรเงี้ยพอช่วงเวิร์กช็อปกันเนี่ยว่าเออแบบการปรับอารมณ์กันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็เพิ่งบอกแม็กไปเองว่าจริงๆพี่ก็เด็กใหม่เหมือนกันเพราะ
อ่า
ว่าLove Sick เนาะที่การเล่นมาเนี่ย คือในเรื่องอ่ะก็แทบไม่ได้แบบ ใกล้ชิดหรืออะไรกอดอะไรเงี้ยไม่
อ่าไม่ได้มี part นั้นเยอะ
ใช่
มีเลยกับคู่ของกันใน Love Sick ใช่เพราะฉะนั้นแล้วกันก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เหมือนกัน
มันก็จะเหมือนเหมือนใหม่กันทั้งคู่อะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นเหมือนใหม่ทั้งคู่ประมาณนั้น
อย่าง อย่างพอเราอ่าน
เวลาเข้าฉากกันมันมีเขินๆเก่งไหม
เขินครับแล้วก็ตอนถ่ายรูปด้วยกันเนี่ย
เขินเขิน
อ่าอ่า
เขาให้ improvise นิดนึงแล้วก็ยังไงวะ improvise ใช่เพราะว่าก็เพิ่งรู้จักกันด้วยแล้วก็ด้วยความที่วัยแล้วก็ต่างกันด้วยเนาะ
เออ
ใช่ก็ improvise ไม่ถูกอ่ะใช่ครับแต่ก็
มันก็จะมีความเขินๆกันอยู่อะไรเงี้ยใช่
ใช่ครับใช่
พอปรับ
อย่างพอได้อ่านบทแล้วอย่างเงี้ยมันจะมีความ love scene หนักไหมเรากังวลเรื่องนี้ไหมอย่างกังวลเรื่องนี้ไหมอย่างแม็กอย่างเงี้ย
อ่าไม่รู้ว่าเรา spoil ไปได้แค่ไหนเนาะแต่ว่า
จริงๆแล้ว
ไม่แต่ว่าอาจจะปรับเนื้อเรื่องให้
อ่าใช่
ใช่
มันเข้ากับเรา
อาจจะไม่ ต้องพูดว่าไม่ได้หนักเท่าในนิยายแล้วกันเนาะก็คืออาจจะปรับมาในช่วงอายุของพวกเราหรือว่าอายุของแม็กหรือว่าแบบเป็นช่วงอายุของเด็กมัธยมอะไรเงี้ยครับก็อาจจะไม่แรงมากอะไรอย่างนั้นใช่ครับ
อืม
แต่มีแน่นอน
มีไหมอ่ะไม่บอกอ่ะ
อ่า
แต่รูปที่ปล่อยออกมามันก็ฉ่ำอยู่เหมือนกันนะ
อ่า
รูปใช่ไหม
เอาเป็นว่า
ไม่ได้ทำอะไรนะก็แค่อยู่ห้องถอดเสื้อไม่เห็นมีอะไรเลย
อืม ใช่ ใช่ก็
แอร์เสียแอร์เสีย
อืมชิลๆอะไรเงี้ยครับใช่ก็อาจจะไม่ได้มีเรายังไม่บอกแล้วกันว่าเป็น
แค่เสีย ใช่
love scene แบบไหนแต่ว่าก็คือมีซีนให้ทุกคนแบบว่าจิ้นหรือว่า service แน่นอน
เพราะเมื่อกี้พูดกับบอกว่าหลุดมาเพราะว่าไปเจอหุ่นของออกัสเขาเลย
อ
อ่า
จิ้มเลยแสดงว่ามันต้องมีโชว์เยอะอยู่ไหม
า
ก็คงต้องมีบ้างครับเพราะว่ามันจะมี part อุ้ยพี่จะโชว์
โชว์น้องหน่อย
เพราะมันจะมี part ตอนที่อยู่โรงเรียนเนาะ
ซิก
อ่า
แล้วก็ตอนที่อยู่ที่บ้าน
แพคอะ
หรือว่าตอนอยู่ บ้านเดียวกันหรือห้องเดียวกัน่สมมติอย่างเงี้ยตอนอยู่บ้านมันก็ผู้ชายเนาะใส่เสื้อกล้ามบ้างถอดเสื้อบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆใช่
ใช มันอาจจะต้องมีแบบว่า เออ ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ต้องฟิตหุ่นเพิ่มเยอะไหม
ครับ
โอ้ยนี่ฟิตอยู่แล้วฮะ สบาย
<laughs> พยายามฟิตตลอดครับใช่ก็ยิ่งสำหรับเรื่องนี้พี่หยวนบอกว่ามีพอสมควรเราก็ตั้งใจเต็มที่ครับใช่
อย่างตัวน้องแม็กเนี่ยครับมันจะมีความตอนนี้เราแบบเริ่มกล้าเริ่มอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีคำว่าน้องแม็กไงคนจะติดภาพว่าเราเป็นเด็ก
โตเป็นหนุ่มแล้วตอนนี้เป็น
เออเป็นหนุ่มแล้วนะพร้อมรับบทแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
โตเป็นหนุ่มแล้ว
ก็ มันก็จะมีอยู่บ้างครับที่แบบว่าคนอาจจะยังติดภาพหรือว่าอาจจะมองว่าเราแบบยังเด็กหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ครับแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนเปิดใจดูอะไรอย่างงี้คิดว่าบทแล้วก็การแสดงของพวกเราน่าจะออกมาในแบบที่ ดูได้ทุกเพศทุกวัยอะครับจริงๆมันไม่ได้ แรงจนเกินไปหรือว่าอะไรขนาดนั้น
กี่ขวบกันนะ <laughs> อายุเท่าไหร่แล้วอันบอกว่าตอนนี้โตแล้วนะโตแล้วนะอะไรเงี้ยเออบอกว่า
ไม่บอกได้ไหม ไม่บอก
เรื่องนี้คือน้องแม็กไม่เด็กแล้วเนาะ
โตแล้วนะไม่ได้เด็กไม่เด็กแล้วนะเออ
คือตอนนี้เราเป็นหนุ่มแล้วจู
อ่ะใช่ใช่ไม่เป็นน้องแล้ว
เออ
อ่ะเดี๋ยวให้
ครับคุณแม่
เดี๋ยวขออีกเรื่องหนึ่งลูก
เอาดิ
อ่า
ครับผม
สัญญา
อาการลูก
หลายคนจับตามองว่าแบบเออยังไงอะไรอย่างเงี้ย
หมดสัญญาแล้ว
ผมฟังฝั่งไหนดี
ตอบเลยลูกตอบตรง
อันนี้อะไรลูก
อ่ะออกัส
กลาง
สัญญาไหมลูกอ่ะถ้าถามกัน
หมดสัญญาช่องสามนานหรือยังคะ
ออกัสอะครับ ไม่นานครับ
อ่า
หมาดๆ ครับใช่
ไม่นาน
เดือนไหน
คือเพิ่งหมดไปใช่ครับใช่
แสดงว่าเรื่องนี้ก็คือรับไว้ก่อนแล้ว ก่อนหมดสัญญาถูกไหม
อืพอรู้แล้วครับว่ามีเรื่องนี้มาให้เรา คิดนะว่าจะยังไงต่อดีเราจะเลือกเดินทางไหนดีอะไรเงี้ยครับ
อย่างตอนที่เราตัดสินใจมันคิดหนักไหมเพราะว่าจะต่อไม่ต่ออย่างเงี้ยเราส่วนตัวเราคิดหนัก
ใช่ใช่
ตัดสินใจยาก
ก็คิดหนักเหมือนกันนะเพราะว่า กับช่องสามเนี่ยเราก็มีละครที่เพิ่งถ่ายจบไป ใช่ก็ยังมีต้องไปร่วมงานอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเรามาเล่นวายแล้วอย่างเงี้ย ถ้าเรายังเล่นละคร
อ่า
ช่องอยู่อะไรเงี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนจะไม่อินกับตัวละคร
กลัวกลัวภาพกลัวภาพที่คนจะจำใช่ไหม
ใช่ เราก็เลยต้องเลือก
ใช่
ทางเดินของเราใช่ต้องเลือกทางหนึ่ง
ก็คือตอนนี้ใช้คำว่านักแสดงอิสระได้ไหม
ก็
หรือมีที่ไหนจีบไปหรือเปล่า
ที่นี่แหละครับ
เป็นที่นี่แหละ
<laughs> กับซีรีส์เรื่องนี้แหละครับใช่ครับ
อย่างนี้เรากดดันไหมคะเพราะว่าพอมีสังกัดเราอาจจะมีงานให้ตลอดแต่พอเรามาเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องแบบในเรื่องของงานอาจจะไม่ได้มีแบบว่าตายตัวอะไรอย่างเงี้ย
จริงก็ไม่ได้กดดันนะครับเพราะว่าเรา ออกมาแล้วเราก็ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้เลยใช่ครับก็เหมือนมีงานต่อ
ใช่ แล้วเราก็ไม่ได้ของเราก็จะไม่ได้ยึดติดขนาดนั้นครับก็ถ้าแบบว่ามีงานติดต่อเข้ามาเราก็รับได้ตลอด
ประมาณนั้น ใช่ ใช่แล้วก็ตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าจะเล่นสัก เรื่องหนึ่งก็คือจะเล่นเรื่องเดียวอะไรประมาณนั้นเพราะว่าเราอยากเต็มที่กับสักเรื่องหนึ่งใช่ถ้าเล่นหลายเรื่องแล้วมันโฟกัสไม่ถูกกลัวจะแบบ
ใช่ใช่
อยากได้คุณภาพมากกว่า
แสดงว่าเราเลือกรับงานมากขึ้น
ก็พอสมควรครับเพราะว่าด้วยความที่พอเล่นหลายเรื่องเราแบบก็ โฟกัสไม่ถูกอ่ะด้วยความที่มันถ่ายหนักมากอะไรเงี้ยถ้าเราเล่นหลายเรื่องมันไม่ไหวเราเต็มที่กับเรื่องนึงไม่ไหว
แสดงว่าถ้ามีเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องวายอีกหรือเปล่า
ใช่ครับ ไปนะครับ
ถ้าเป็นเรื่องต่อไปอะค่ะถ้ามีงานต่อไปอะมันก็จะเป็นซีรีส์วายอีกหรือเปล่าเพราะว่าเราก็กลัวคนไม่อินกับ
อ๋อ
กลับมาแล้วอะ
เรื่องราวที่จะบอก
จริงๆให้เป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไปมากกว่าครับ
อ่า
เดี๋ยวอาจจะเป็นกับแม็กต่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่าซีซั่นสองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
อ่า ใช่ใช่ติด่ตาม
ใช
ของน้องแม็กล่ะน้องแม็กเป็นตอนนี้การทำงาน เราเป็นอิสระไหมหรือว่าเราเป็น
ครับก็ตอนนี้ก็เนี่ยแหละฮะอยู่กับพี่ออกัสที่นี่แหละใช่
อ่า
ก็อยู่ที่นี่แหละฮะ
<laughs>
ก็
ครับ
ก็จะเป็นก็เหมือนที่พี่ออกัสบอกก็คือช่วงนี้ก็จะเราทุ่มเทเต็มที่ให้กับซีรีส์เรื่องนี้อยู่เพราะว่ามันก็มีความคาดหวังสูงเนาะ
ใช่
ใช่มีความแบบหลายเสียงเข้ามาแบบมีความคาด
ใช่
ใช่มีความแบบหลายเสียงเข้ามาแบบมีความคาดหวังเยอะอะไรครับจากแฟนนิยายจากแฟนซีรีส์ original เขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากจะทำให้มันเต็มที่ที่สุดออกมาดีที่สุดครับ
ตอน trailer จะได้ดูกันเมื่อไหร่คะ
เรื่องนี้เหรอฮะก็น่าจะได้ดูปีหน้าเนี่ยแหละครับใช่
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวก็อีกไม่นานก็จะเริ่มถ่ายแล้ว
ใช่ใช่
ใช่
มี fitting อะไรกันนะเรียบร้อย
ไปพอสมควรครับใช่ fitting ไปแล้ว
ใช่
ใช่ใช่
ฝากเลยค่ะ
ฝากนะ
ฝากพวกเราด้วยนะครับ
อ่ะฝากซีรีส์
อะไรฮะ
ฝากซีรีส์หน่อย
หน่อย
ฝากเลยฝากเลย
เรื่อง
ใคร
ฝากเลย
แรกของพวกเราคู่กัน
ดีใครดีใครดีเออ
ฝากเลยครับฝากเลย
อ่ะพี่การก็ได้พี่การก็ได้
ครับ
ใจกัญชา
ครับผมก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้นะครับ Heroin ครับก็รับรองว่าสนุกแน่นอนไม่ผิดหวังครับผมก็อยากให้ติดตามกันเยอะๆนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
อ่ะ อ่ะ ขอภาพเลยค่ะขอภาพเลยค่ะพี่การเดินหน้าให้พี่นิดนึงโอเค
น่ากลัวมาก
ซิกแพคซิกแพคซิกแพค